สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา Deep Dive รายงานการลงทุนชิ้นหนึ่งที่น่าสนใจมาก ๆ ชื่อว่า Strategic Equity Outlook สองพันยี่สิบหก ครับ คือเขาเจาะลึกอนาคตหุ้นกลุ่มความมั่นคงกับไซเบอร์ของสหรัฐ เรามาดูกันว่าอะไรคือตัวขับเคลื่อนสำคัญของอุตสาหกรรมนี้ไปจนถึงปี สองพันยี่สิบหก ครับ
สวัสดีค่ะ คือสิ่งที่รายงานฉบับนี้ชี้ให้เห็นเป็นภาพใหญ่เลยนะคะ เขาใช้คำว่าวัฏจักรความมั่นคงขั้นมหาศาล หรือ Security Supercycle ค่ะ
Security Supercycle
ใช่ค่ะ มันไม่ใช่แค่เรื่องความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ที่เราเห็นกันทั่ว ๆ ไป แต่มันเกิดจากการมาเจอกันของสองแกนหลักที่เขาเรียกว่าซอฟต์แวร์และเหล็กกล้า
Software and Steel
ค่ะ ก็คือการเอา เอ ไอ มาผสมผสานกับยุทโธปกรณ์ทางทหาร บวกกับการปฏิรูปงบประมาณครั้งใหญ่มาก
ใช่เลยครับ งบประมาณที่เรียกว่ากองทัพในฝันหรือ Dream Military ตัวเลขนี่เอ่อสูงถึง หนึ่งจุดห้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียว เรามาลองแกะรอยกันดีกว่าว่าเงินก้อนมหึมานี้กำลังจะไปที่ไหนกันบ้าง ถ้าเริ่มจากฝั่งเหล็กกล้าก่อนเลย จุดที่น่าสนใจที่สุดในรายงานคือโครงการที่ชื่อว่า Golden Dome หรือโดมทองคำ
ๆ อืม
เป้าหมายคือสร้างเกราะป้องกันขีปนาวุธที่เขาบอกว่าเจาะไม่เข้าเลยนะครับ คลุมทั้งแผ่นดินสหรัฐ
แล้วในรายละเอียดนี้น่าทึ่งมากค่ะ เพราะว่า Lockheed Martin กำลังพัฒนาระบบสกัดกั้นในอวกาศ คือผู้บริหารของเขาเปรียบเปรยให้เห็นภาพเลยนะคะว่า มันเหมือนกับการยิงกระสุนปืนให้ชนกระสุนปืนอีกนัดในอวกาศ
โห ฟังดูเหมือนในหนังไซไฟเลยนะครับเนี่ย มันสะท้อนถึงความซับซ้อนทางเทคโนโลยี แล้วก็เม็ดเงินลงทุนมหาศาลเลย
ถูกต้องค่ะ และตรงนี้เองที่ทำให้ Lockheed Martin หรือ แอล เอ็ม ที เนี่ย กลายเป็นผู้ได้รับประโยชน์สูงสุดไปเลย ในรายงานบอกว่าตอนนี้มียอดสั่งซื้อคงค้างหรือ Backlog สูงสุดเป็นประวัติการณ์ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์
โอ้
แล้วเครื่องบินรบ เอฟ สามสิบห้า ก็ไม่ใช่แค่เครื่องบินรบธรรมดาอีกต่อไปแล้ว แต่มันคือศูนย์กลางข้อมูลในสนามรบที่ทำเงินได้เรื่อยๆ จากการอัปเกรดซอฟต์แวร์ค่ะ
พอพูดถึงระบบอาวุธที่ซับซ้อนขนาดนี้ มันก็คงไม่ได้มีแค่ตัวฮาร์ดแวร์หรือเหล็กกล้าอย่างเดียวแน่ๆ ซอฟต์แวร์ที่ควบคุมมันก็น่าจะเป็นอีกสมรภูมิที่สำคัญไม่แพ้กันเลย
ใช่เลยค่ะ และนี่ก็คือแนวรบฝั่งซอฟต์แวร์ ที่รายงานพูดถึงภัยคุกคามรูปแบบใหม่ที่เรียกว่า Agentic เอ ไอ
Agentic เอ ไอ
ค่ะ ประเด็นนี้สำคัญมาก มันคือ เอ ไอ ที่สามารถวางแผนแล้วก็ปฏิบัติการโจมตีทางไซเบอร์ได้ด้วยตัวเอง โดยที่ไม่ต้องมีมนุษย์คอยสั่งการเลย
อ๋อ คือมันคิดเองทำเองได้เลย
ใช่ค่ะ มันทำให้firewall แบบเดิมๆ แทบจะหมดความหมายไปเลย แล้วก็ผลักดันให้เกิดสมรภูมิแบบใหม่ที่ต้องใช้ เอ ไอ ต่อสู้กับ เอ ไอ
แล้วบริษัทที่โดดเด่นในเรื่องนี้ ก็คงหนีไม่พ้น Palantir ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ Palantir หรือ พี แอล ที อาร์ ที่รายงานถึงกับบอกว่าได้กลายเป็นระบบปฏิบัติการกลางของกองทัพสหรัฐไปแล้ว แพลตฟอร์ม เอ ไอ พี ของเขานะคะ ถูกนำไปใช้เร่งกระบวนการตัดสินใจในสนามรบที่เรียกว่า Kill Chain
ครับ Kill Chain
จากเดิมที่อาจจะใช้เวลาเป็นวันหรือเป็นชั่วโมง ก็เหลือแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นเอง
เร็วขึ้นมากเลย
มากค่ะ นอกจากผู้เล่นรายใหญ่สองรายนี้ก็ยังมีอีกหนึ่งตัวแปรที่อาจจะเปลี่ยนเกมทั้งหมดได้เลย
คือใครครับ
ก็คือ SpaceX ค่ะ คือมีข่าวลือหนาหูมากเรื่องการ ไอ พี โอ ที่อาจจะมีมูลค่าสูงถึง หนึ่งจุดห้า ล้านล้านดอลลาร์
เดี๋ยวนะครับ หนึ่งจุดห้า ล้านล้านดอลลาร์ ตัวเลขนั้นมันมหาศาลมากเลยนะ เท่ากับงบประมาณกลาโหมของสหรัฐทั้งปีเลย
ใช่ค่ะ ถ้าเข้าตลาดจริงนี่สะเทือนวงการแน่นอน และที่สำคัญคือหน่วยธุรกิจทางทหารของ SpaceX ที่ชื่อว่า Starshield
Starshield
ซึ่งเป็นเครือข่ายดาวเทียมเพื่อความมั่นคง และก็เป็นส่วนสำคัญของ Golden Dome ที่เราคุยกันตอนแรกด้วย
อ๋อ มันเชื่อมกันหมดเลย
ใช่ค่ะ ถ้า SpaceX เข้าตลาดจริง มันจะเหมือนเป็นการเปิดประตูให้นักลงทุนทั่วไป สามารถเข้าไปลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานอวกาศทางการทหารได้โดยตรงเลยค่ะ
โอเคครับ พอจะเห็นภาพรวมแล้ว สรุปแล้วทั้งหมดนี้มันกำลังบอกอะไรกับเราครับ
บทสรุปที่คมคายที่สุดจากรายงานก็คือ ยุคของเงินปันผลแห่งสันติภาพ หรือ Peace Dividend ที่โลกเคยได้รับหลังสงครามเย็น มันจบลงแล้วค่ะ
อืม จบลงแล้ว
ค่ะ และตอนนี้เรากำลังก้าวเข้าสู่วัฏจักรความมั่นคงขั้นมหาศาล ที่ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรม ไม่ใช่แค่เรื่องของสงคราม แต่เป็นนวัตกรรมที่จะกลายเป็นโครงสร้างพื้นฐานใหม่ของโลกทั้งในมิติของเหล็กกล้า และซอฟต์แวร์
น่าสนใจมากครับ งั้นผมขอทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ไปคิดกันต่อแบบนี้นะครับ ในรายงานฉบับนี้จะเน้นไปที่การใช้ เอ ไอ เพื่อป้องกันแล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลเป็นหลัก แต่ลองคิดภาพตามนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเทคโนโลยี Agentic เอ ไอ แบบที่เราคุยกัน ไม่ได้เป็นแค่เครื่องมือป้องกัน แต่ถูกนำไปใส่ในอาวุธฝั่งโจมตีโดยตรง ให้โดรนหรือขีปนาวุธ ตัดสินใจเลือกเป้าหมายแล้วก็โจมตีได้ด้วยตัวเอง นั่นอาจจะเป็นสมรภูมิบทต่อไปที่ยังไม่ได้ถูกพูดถึงในรายงานฉบับนี้ก็ได้ครับ